สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับปุริมอีกแล้วนะคะ วันนี้ปุริมจะพาท่านผู้ชมนะคะ มาปลูกยูคาลิปตัสนะคะ นี่ค่ะปุริมไปซื้อยูคาลิปตัสมานะคะ ท่านผู้ชม อันนี้เบี้ยละหนึ่งบาทนะคะ เนี่ยค่ะเป็นยูคาลิปตัสที่ไม่ใช่แบบเนื้อเยื่อนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเยื่อแบบนี้สูงเท่านี้ก็จะราคาที่สองบาท แต่ว่าปุริมจะปลูกแบบธรรมดานะคะ ไม่ใช่แบบเนื้อเยื่อนะคะ ปลูกในสวน ปลูกในสวนปาล์มที่บุริมเคยพาท่านผู้ชมนะคะ มาทำการหยอดยานะคะ ตอนนี้ปาล์ม ปาล์มก็ตายเรียบร้อยแล้วนะคะบุริมก็เลยมาปลูกยูคาลิปตัสแทนนะคะ ปลูกระยะห่างที่หนึ่งเมตรคูณคูณสองนะคะหนึ่งคูณสองเมตรนะคะ ก่อนที่เขาจะปลูกนะคะท่านผู้ชมเขาก็จะหยอด ฟูริดานก่อนนะคะฟูริดานก็คือเขาจะช่วยให้พวกกันปลวกนะคะปลวกจะไม่มากินต้นยูคาลิปตัสของเรา เพราะว่ายูคาลิปตัสของเราที่จะปลูกนะคะ มันจะเป็นต้นเล็กนะคะ ปลวกก็จะชอบ เราก็จะเหยาะฟูริดานนิดนึงแล้วก็ปลูกนะคะ ก็บุริมแนะนำให้ปลูกหลังวันฝนตกนะคะ ถ้าฝนตก อ่าหนึ่งหรือสองครั้งอ่ะเวลาเราปลูกเขาก็จะไม่ตายนะคะ เขาก็จะรอด แต่บุริมแนะนำให้ปลูก ต้นประมาณนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวบุริมจะพาไปดูนะคะ ว่าเขาเหยาะฟูริดานแล้วเขาก็ปลูกยังไงนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมแล้วก็จะใช้วิธีขึงเชือกนะคะ จากด้านนี้ไปอีกจุดด้านโน้นนะคะ โดยที่เรากะเชือกเนี่ยนะคะ อ่าหนึ่งเมตร แล้วก็จะใช้เชือกฟางนะคะ แขวนไว้อย่างนี้นะคะ เจาะรูแล้วก็ทำเป็นระยะระยะละหนึ่งเมตรนะคะ และเราก็จะปลูกไปตามระยะตรงนี้นะคะ เขาจะได้ อ่าต้นเท่ากันเป็นแถวไปเลยนะคะ เราจะกะไปเป็นแถวเป็นแถวนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยค่ะ เราก็จะเอาเชือกฟางนะคะ นี่ร้อยแบบนี้นะคะ ร้อยแบบนี้ ทำเป็นหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ปลูกเป็นแถวไปเลยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้บุริมก็ต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ใครว่างๆก็มาช่วยปลูกยูคาลิปตัสด้วยนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวไปก่อนนะคะ